เดี๋ยวเรียกน้องออกมาด้วยดิ present ด้วย
ขายเลยค่ะขายเลย ขายเลย
เลือดกำเดาไหลแล้วจ้าสันนะ
แล้วไปดึงผ้าออกแดดก็ส่องหน้าน้อง
กระเป๋านี่ไปจากบ้านเนาะกระเป๋านี่เนาะ
พ่อบ้านใจกล้านะครับแอบดูพ่อบ้านใจกล้า
ไม่ถ้า FC โทรมาสั่งส่งต่างจังหวัดส่งไหม ได้เนาะมีเบอร์โทรไหมครับ
อ่ะแบมือมา
รอบนึง 081 974 2844
วันนี้พี่อ๋อบาดเจ็บมาสันนะ ส่องสาวชุดแดงให้ดูหน่อย
ไลน์เบอร์เดียว
อ๋อเอาแม่มาอ้อนมาสันนะ งานผ้าคามสกลนครใช่ครับผมส้มแบ้ใจถึงครับ <coughs> อ๋อนุ่มนิ่มอนุญาตแล้วนะครับส้มแบ้นุ่มพี่ส้มแบ้พี่ท็อปนี่อนุญาตแล้วครับ
โอเคครับโอเคครับ ก็โทรสั่งได้เนาะส่งทั่วประเทศเลย
โอ้เห็นไหม
ครับส่งทั่วประเทศเนาะ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ที่น้องบอกไปเมื่อกี้เนาะ
เบอร์อะไรพี่เบอร์อะไรเบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับผม
น้องเฟิร์นเนาะ น้องเฟิร์น เบอร์กามอส
เบอร์กามอสนะครับผม
ครับ
จะเป็นเบอร์คุณอาเลยนะ
ใจกล้านะเรานะ
เบอร์คุณอาใช่ไหม
ค่ะคุณอาแป๋วค่ะ
อ่ะเราเบอร์น้องเฟิร์นนะครับผม
อ๋อเจ้าของร้าน
เบอร์หนูล่ะคะ
ใช่ครับ
ไม่
เฮ้ย
เบอร์หนูก็ได้คุยแค่หนูคนเดียวสิคะ
อ้าวนั่นแหละครับผม
มีเบอร์คุณอาก็คือได้คุยทั้ง
อ๋อครับผม
ได้ลูกปืนด้วย
เดี๋ยวคุยกับหนูคนเดียวมันเบื่อค่ะ
เอาไม่ได้ดิ
ได้ลูกปืน
ไม่
โอเคครับโอเคครับสวยสวยครับ ขอชมร้านหน่อยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ต้นแม่ตำรวจมาบ้าน ทำไมไปบ้านผมตำรวจไปทำไมเนาะบ้านผมเนาะ
ชิดเนียนๆนะท่านนะ
ไม่เกี่ยวกันเด้อกับตำรวจ
แสดงแบบนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะแต่แบบเงียบๆไม่พูดนี่แหละตัวดีนักแหละว่าท่านนะ
ไปบ้านผมทำไม ชิดออกมาโอ้ชุดนี้ก็สวยชุดนี้เท่าไหร่ครับน้องครับ
แอดจำชื่อเขาแม่นเนาะว่าท่านเอา ก็คนเรารู้จักกันครั้งแรกก็ต้องจำชื่อนะครับผม
เป็นผ้าคามเนาะผ้าคาม ผ้าก็หนา
อันนี้อัดกาวเรียบร้อยแล้ว
อัดกายยังไง อัดกายแปลว่าไง
แอดกาวแอดกาว
กาว อัดกาว
เออ
ครับ หมูเลือดไปแล้วครับ นี่ข้างในก็สวย
แล้วเราจะไปไหนกันดีไปนั่งเล่นกับพี่อ๋อดีกว่าไหม ระวังสามีเขานะคะวัฒนวาชิดจีบชุดแดงเลยวัฒนโอ้บ่ได้หรอกครับผมบ่ได้หรอกครับผม ไม่อยู่ด้วยแล้วครับผม <laughs> ไม่สู้ครับสู้พี่ท็อปไม่ได้ครับผม
ไม่สู้ใช่ไหม
<coughs>
ไม่ธรรมดาได้เท่า
วิ่นหัว กับวิ่นหัวเนี่ยนะครับย้อนวิ่นหัวนะครับจักบ่ฮู้จักสิไปไสนะครับผม